เปิดภาพออกมานี่กับพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าสู่หน้าเวียกหน้างานคือเก่าพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เป็นมื้อที่ 4 แล้วเนาะ ฟ้าฝนก็ยังตกอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ตกพี่น้องเอ้ย มืดอยู่ตอนนี้ก็เนาะ เป็นพลอยแยะๆ อยู่พี่น้อง ก็เกี่ยว เกี่ยวให้เป็นกำเอาพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ นี่ เป็นกำเอา โอ้ ทางนั้นกับคนงานมาเกี่ยวพี่น้อง มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นเฮ็ดเป็นกำให้ คนละพันเนี่ย แต่ก็มืดฝนพี่น้องเอ้ยนะ แยะๆ อยู่นี่เนาะ ฝนตกกะเกี่ยวพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่กะคนเขานำมันแดด เมื่อวานนี่บ่ตก เมื่อวานนี่ มื้อนี้กะตกอยู่เป็นแยะๆ ตอนนี้ก็เนาะ ก็พากันเกี่ยวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าข้าวสุกเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง เอาบ่ทัน ตอนนี้ก็แข่งฝนเกี่ยวแยะอยู่ โอ้ ทางพุ่นก็ตัดบึนๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิหลายคู่หลายคนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ทางเฒ่าแม่เพิ่นก็เกี่ยวง่ายอยู่เนอะ สบายดีแม่
สบายดี เกี่ยวข้าวแข่ง
เกี่ยวสิเกาะเกาะคอ เกี่ยวข้าวแข่งฝนตอนนี้พี่น้องเอ้ย ตกแยะๆ อยู่เนาะ
เพราะมันโยดไปมันหลาย
แม่น มันเอาบ่ทันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนงานก็มาคนหนึ่งเพิ่นจ้างไปนำพี่น้องเอ้ย
จ้างพอซอยนะ
พอซอยเนี่ยก็บ่ได้หลายดอก เงินคำก็จะจ้างเพราะมันซอยให้มันเอาข้าวสุกนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนตกก็แข่งเกี่ยวตอนนี้ก็ตกก็บ่แห้ง เป็นแบบแยะๆ พี่น้อง พอดีฝนแล่แว่แหละเนาะ ทักทายสบายดีเด้อ สบายดีเบิดสู่สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อน ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวง บ้านนาอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อมื้อนี้กะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อ เกี่ยวข้าวตากฝนตอนนี้พี่น้องเอ้ย ตกกะบ่แห้งดอก ดินแยะๆ แหละ
ทำหลายคน
ที่ห้ามหลายคนนี่ดอกพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าว
เกี่ยวเป็นกำเอา
เป็นกำเอา สะดวงก็บ่ได้ใส่คุบใส่หยังพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบดเนาะ ฝนตกกะแข่งเด้อ อากาศเย็นอยู่พี่น้องเอ้ย ตกลมเย็นในบ่อยู่ เกี่ยวกับพ่อแม่สองคนนี่เนาะ ทางแม่น้องแฝดเพิ่นยังเอาลูกไปโรงเรียนอยู่ ถ้าเพิ่นเลิกเรียนมาพุ้นแหละ สบายดีเด้อเนาะ เด้อ มาเกี่ยวข้าวนำสาวดวงแข่งฝนพี่น้องเอ้ย เกี่ยวสี่มื้อนี่ แต่เกี่ยวฝนห้ำคู่มื้อพี่น้องเอ้ย แต่กะฮู้ข่าวอยู่ว่าฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะ แต่กะอยากเกี่ยวพี่น้องเอ้ย แต่ว่า
หลายคนนี่แหละ
แต่ว่ายามนี่มัน
โยดไป
ตกแดด มีแดดออกนำ ไม่ฝนนำพี่น้องเอ้ย ก็อะไรมือให้มือสอง มันนี่ก็ คนงานมาเกี่ยวน้ำคนหนึ่งพี่น้อง ให้เป็นเฮ็ดเป็นเนี้ยเนาะ ตกมาก็ให้มันตกรถเฮ็ดเป็นนี่อยู่พี่น้องเลย เฮ็ดเป็นกรรมอยู่เนาะคันเฮาเฮ็ดเป็นพรก็อยากลำบากแน่ เลยมาเฮ็ดอัน เฮ็ดเป็นพร เฮ็ดเป็นกรรมอีกเนี้ยมีแค่แน่ตกมาก็
เกี่ยวไปเลยเด้อ
เสียไปทำไมวะ
เกี่ยวไป ไม่ให้ไม่ได้
โอ้เขาตัดยังมันกูนี่เนาะแม่เนาะ ยังแน่นแน่นกูนี่พี่น้องเลย
มันดี
ตกได้ตอนนี้ฝนตกเลยพี่น้องเลย ฝนตกตอนนี้ก็
ตก แต่ผมตกมันคือแก่
แต่ดวงก็ไม่ได้ใส่ฮัดกรุ๊บเลยพี่น้องเลย มันบดเนาะพอมีผลซอยออกมาเย็นแน่
แต่ทำกุ๊กนี่เจ้าหน้าเจ้าสีดำมัน
ฮะ หน้าสีดำสิ ดำก็อยามัน ได้เวียกเรื่องงานจนหา เนี่ยมาท่าหน้าท่าตาเขาแม่ว่าบอลยังพวกหน้าได้หน้าสีดำคนน่ะ ดำก็อยามันเนาะเพียงเนาะ ลูกชาวไร่ชาวนา ให้เฮ็ดข่าวคือคนในเมืองก็บ่ได้แหละ ว่านี่ก็ได้ให้หนึ่งเกี่ยวกับเสาแม่พี่น้องเลย เพราะว่าเขาเลนขนน้ำพร้อมเนาะเมื่อวาน แต่มืดฝนอยู่แต่บ่ตกเมื่อวานพี่น้องเลย พอได้ขนเขาสองให้เมื่อวาน เกี่ยวได้ให้เดียว เช็ดเป็นอันไปกามซี่เขาก็เช็ดอันเครื่องมาซี่แล้วมันก็สิแห้งไว้พี่น้องเลยเพราะว่าฝนตกลงมาแห้งกับมันสิข้างเลยเนาะเขามันสิข้างต่อเพื่อง มันจะไม่ได้ตกลงน้ำมันแหละ แต่หลายคนดอกเกี่ยวเข่าแข่งฝนนะพี่น้องเลย ฝนตกกับบ่แห้งปานใด สองมือมากินเนี่ยตกแห้ง
มันเกี่ยวแบบคือ สิบก่อยดิ
คือจะก่อย
มันฝนตกแบบนี้แหละ
เฮ็ดเป็นนั้นเฮ็ดเป็นกรรมเป็นกรรมไว้ สุกอยู่เลยพี่น้องเลยบางนี่ เฮ็ดเป็นกำไว้ฝนตกมามันก็สิข้างเตาเพื่องพี่น้องเลย อันนี้ก็สิเป็นข้าวพัน11พี่น้องเลยข้าวกลางตัวนี้เนาะ ก็สิได้เกี่ยวต่อกันไปแหละสุกไว้ทำพี่น้องนี่ อีกบ่2 อาทิตย์ก็ได้เกี่ยวแหละนี่ก็เนาะ นี่บางแน่ข้าวนาสะดวกพี่น้องเอ้ยเต็มทงสุกเต็มทงพี่น้องเอาบ่ทัน นี่ก็จะเป็นข้าวล้อนี่อยู่ลงหน้าลองเพราะว่าเป่งน้ำออกแล้วนี่สุกผุด แม่เบิดเลยพี่น้องเอ้ยแถวนี้เนาะ จะเอาแถวนู่นนี่ให้มันแล้วสะก่อน แถวนู่นนี่ยังเหลือให้หนึ่งกับให้เกี่ยวนี่แถวนู่นตัวนี้เนาะ อันนี้ข้าวปนพี่น้องเลย อาจจะเป็นข้าวเจ้าอันนี้นะ ข้าวเจ้าแรงพี่น้องเลยปน ข้าวคนละแนว ตอนเอาพอข้าวปลูกก็คือว่าเลือกอยู่จะมันปนแบบใด สงสัยโบเห็นคักพี่น้องเลย มื้อนี้หาก็ได้ยังไม่ได้พอให้มื้อนี้ หาก็อันเกี่ยวตัวเก่าเมื่อวานนี้แต่เช้าลงแต่เช้าพุ่นนะ เกี่ยวตัวเก่าตัวแรกเมื่อวานนี้พี่น้องเลย กะเช็ดเฮ็ดข้างให้เป็น ให้ต่อเพื่องแบบนี้
เนี่ยให้นี่ก็สมควรเลย
เนี่ยให้นี่ก็สมควรบ่แม่ตัวได้กากะ40ปลายพอได้อยู่นี่40ปลายมัดพอได้นี่ ฮะ บ่ได้พอแล้วเกี่ยวแล้วพี่ลงมาพี่ ฮะ เดี๋ยวนี้นะ11 โมง แม่น มันถามมาพอบอกมาเกี่ยวแล้วไปไหนบ่ลงให้เดียวกันให้น้อยก็ได้บ่อยากลงกะ
ให้เดียวมันก็ลงเลย
ที่มันลงที่แหละ มาให้เราเอาเกี่ยวผู้เดียวแล้วนะแล้วมันระวังสบายเด้ ไปให้น้อยเพิ่นก็ได้ตัวแก้วเลย
โอ้ยไปสิบเกาะได้
โอ้ยเกาะมันยังอ่อนอยู่นะ
เอ้ยบ่ได้เบิ่งปลายมัน
ได้ เข่าเจ้าแล้วนะแม่เนาะ มาตอนเอาข้าวปลูกคือบ่เดือกอยู่ นับรถเออให้เจ้านับไว้ คนงานมาคนหนึ่งพี่น้องไงพอมาเกาะซอยสะดวกกับแม่เนาะสะดวกกับเกี่ยวกับแม่สองคนแต่ละเมื่อ ทั้งแม่น้องแฝดเพิ่นก็หรือว่าป้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเอาลูกไปโรงเรียนตอนเช้าก่อนเนาะ พอเลิกตอนเที่ยงมากับเพิ่นก็สิออกมาหน้ามาเกี่ยวน้ำ พอน้องแพทย์ก็เพิ่นก็ไปถ่ายคลิปตอนแรกมากก็ออกมาเกี่ยวพี่น้องเอ้ย แต่เก่าก็เพิ่นออกมาอันแต่เก่าก็ออกมาอันปีกายนี่ออกมาอันตัดตอนเช้าแล้วเพิ่นออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าจักอะจักมันเป็นหยังพี่น้องเอ้ยมันจักหยังมันตัดบ่ได้มันติดบ่ได้วะ ทางถอพอเพิ่นก็เอาไปแปลงอยู่ ไปแปลงแล้วก็ทั้งอัน ของแผลเพิ่นก็สิออกมาตัดให้หรือว่าตอนเช้าตอนแรงพี่น้องเอ้ยเพิ่นตัดให้ได้ก็ไว้ให้สะดวกมัดแล้วเพิ่นก็สิออกข้างนอก มายามแรงก็มาขนน้ำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ทางคนงานเพิ่นก็นับอยู่เนาะ ฝนตกแง่ๆตอนนี้ก็ ตกกะเกียวอยู่นี่ มันสิตกหอดมือได้ มันสิตกหอดมือได้ นั่งกันก็ได้ นั่งกันก็ได้ เกี่ยวน้ำกันก็ได้ แล้วเนาะเขากับเราสองคนให้นี่ก่อน
เกี่ยว
ฮะ
เกี่ยวเกี่ยวแล้วนะ ไปใช้
เรามาเคียงเถอะ
เกี่ยวใช้เกี่ยวจ้ะ เกี่ยวเนี่ยของให้ ที่โคนหมู
บรรยากาศดีพี่ บรรยากาศดีมาก ปดเบิ่งนี่เนี่ย ปดของแม่หมวกจัน หัวเย็นยังอยู่
ยำแค่หน่อยเลย
หนาเจ้าแล้วนั่นน่ะ กูหนามันสิพังพุ่น ตัวแค่มีแม่แผลได้เกี่ยวนี่
ไม่กินหลาย ไม่ว่า ว่าพ่ออยู่
ลำหน้าห้าง แค่แต่บาหมากมันอย่างนักนี่
เออไม่ได้เงินมา
ได้ย้อนมาก เขาลงมือวันพิษแล้วไหมเนาะ มันอาจจะฮอดขวบมันเลยนี่ อันนี้ก็วันประหัส วันศุกร์ วันเสาร์วันอาทิตย์ฮอดขวบหนึ่งอาทิตย์ หน้ายังบ่เห็นฮอดชัยพี่น้องตัวแล้วมันค่าน้ำผ้าน้ำฝนเนาะ ถ้าว่าฝนบ่ตกก็เขาจะได้เกี่ยวเกี่ยว ตั้งเกี่ยวไว้ตอนแรงคนก็ได้หลายเด้ หนักมากเลย อ้าแม่หมากมันน่ะ เนี่ยนักไอ้เงี้ย หมากเข่าพี่น้องเลย เดี๋ยวนี้เบิดทงเนาะคือสิคักเนาะแบบนี้ เกี่ยวรอดอยากลงให้อะไรก็ลงลงห้ามกันก็ลง อะไรก็ได้เบิด คักเบิดอยู่ ทั้งเหนือพัดมืดพี่น้องเอ้ยโหเสียงคนปั่นเข่ากับเซลอยู่ ซื้อปลาแข้งอีก ตัวเก่ามันยังตายว่าจะเช้าไหมอยู่